ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดที่สองที่เรามาในวันนี้แล้วนะครับเป็นวัดป่าเรไร นะครับอยู่ในใจกลางจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองวัดนี้มีความสำคัญอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับแล้วก็มี พระใหญ่นะครับคือหลวงพ่อ ป่าเรไรนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไรเชิญครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ สถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในวัดป่าเรไรนะครับสถานที่นี้เรียกกันว่าเป็นบ้านขุนช้าง มีความสำคัญอย่างไรบ้านขุนช้างกับคุ้มขุนแผนต่างกันอย่างไร ผมมีคำตอบให้ครับจากท่านรองเจ้าอาวาสวัดป่าเรไรนะครับไปนมัสการท่านแล้วก็ถามเกี่ยวกับเรื่องราวของวัดนี้กันดีกว่าครับ
ก็กรมศิลป์เขาออกแบบให้
ใช่เลยครับ
กรมศิลป์เขาออกแบบให้ก็ทางวัด ใช้งบทางวัดเนี่ยสร้างขึ้น สมัยนั้นก็2528ก็มูลค่าก็ประมาณ3.5 ล้าน 3.6 ล้านนะ
3.5 ล้าน ครับ
เมื่อ20 ปีที่แล้วนะ2528เริ่มก่อสร้าง
ครับ
ก็ประมาณ20 กว่าปี มันก็เป็นทรงไทย คล้ายๆบ้านสมัยก่อน
อืม
แถว เมืองสุพรรณเนี่ยก็มักจะทรงไทยเยอะ
ครับ
แต่ตรงน้องแถวบางมาเนี่ยก็จะมีบ้านทรงไทย
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าเป็นบ้านขุนช้างครับหลวงพ่อ
ขุนช้างนี่ก็มันก็เกี่ยวกับวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ก็เล่ากันมา
อืม
ตามวรรณคดี เรื่องขุนช้างขุนแผนเขาก็มีแต่ว่าเราก็เกิดไม่ทันสมัยนั้น
ครับ อืม
แต่ว่าก็มันก็มีหนังสือแต่งมาก็เพิ่มเติมมั่งอะไรมั่ง
จริงๆตรงหลังนี้ไม่ใช่บ้านขุนช้างโดยตรง
ก็ไม่ได้ตรงจำลองขึ้นไง
จำลองขึ้นมา
ของเดิมเขาก็ว่าอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีน
ครับ
ตรงวัดประตูซ่านแต่มันก็ไม่มีเรือแล้ว มันพังไปหมดแล้วมันนานเป็นร้อยๆปีพันปี
อ่า ครับ
ทีนี้ทางวัดเขาก็สมัยนั้นหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดก็ได้มรณภาพแล้วก็ ศพยังตั้งอยู่บนศาลาเลสวน ก็เจ้าคณะหน
ชามเชิญพระสังคโลกที่เห็นโชว์อยู่ก็คือเป็น
นะ ก็เป็นของวัดนี่แหละไม่ใช่ของเดิมหรอก
ของวัด อ๋อ
ก็เดิมทีจะอยู่บนศาลานเรศวร
อืม
ก็พอดีก็มาสร้างบ้านขุนช้างเสร็จก็เลยคนยกมาให้ญาติโยมเที่ยวชม มันก็มีเก่ามั่งใหม่มั่ง
ครับ
ยังให้นี่เขาก็ถวายมา
ครับ
เป็นให้อะไรให้กระเทียมให้เหล้าอะไรสมัยก่อนเนี้ย
หาดูยากนะ
หาดูยาก
ครับ
อาหารโบราณ
ครับ
แล้วก็ในห้องก็มีถ้วยพวกลายคามพวกเบญจรงค์อะไรนะ แล้วก็เอามาให้ญาติโยมมาเที่ยว ชม มันมีสองแถบด้านเหนือด้านใต้
ครับ
มี
แล้วหลวงพ่อคิดว่า จริงๆวรรณคดีขุนช้างขุนแผนเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่าที่นี่มี
คน
คุ้มอะไรนะบ้านขุนช้าง
ขุนช้างแล้วก็มีคุณแพนวัดแค นั่นเขาก็มีคุ้มคุณแพน
อ๋อ คุณแผนวัดแค
แต่ว่าทางโน้นทางผู้ว่าราชการเขาสร้างขึ้น สมัยผู้ว่า จรินการจโนมัยเคยได้ยินชื่อไหม
ครับผม
นั่นแหละ
อ่า
เป็นของทางการ
ครับ
อันนี้ใช้งบประมาณของวัดสร้างหลวงพ่อ
ไม่ใช่ก็ว่าวัดสร้างเลย
ทางวัดใช้เงินหลวงพ่อโตนี่แหละรายได้ที่
ครับ
หลวงพ่อในวิหารที่ อยู่หน้าวัดนะ
ครับ
แล้วก็ สมัยนั้นหลวงพ่อเขาก็ ให้กรมศิลป์ออกแบบ ก็สร้างเป็นทรงไทย
กรมศิลป์เป็นคนออกแบบให้
แต่ว่าเขาตีราคาตั้ง10 ล้านนะสมัยนั้น
โอ้
ให้กรมศิลป์สร้าง2528มันก็20 กว่าปีแล้ว
ครับ
อันนี้ทางวัดสร้างไม่ถึง5 ล้านไม่ถึงนั้น3 ล้านเท่าฟ้าแค่นั้นนะไม่ถึง 4 ล้าน
ครับ ครับ
พอดีก็หลวงพ่อก็สร้างเอง อดีตเจ้าวาดหลวงพ่อที่ตายมรณภาพศพยังตั้งอยู่บนนะ เจ้าพ่อโอ้วันที่31นี่แหละ สิ้นเดือนเนี้ยตุลาเนี้ย
ครับครับครับ
แล้ว
ก็
ก็
ทีนี้อยากจะทราบนิดนึงครับหลวงพ่อครับว่าทำไม
อ้าว
วัดนี้ถึงชื่อวัดป่าเรไรหลวงพ่อพอทราบไหมครับ
ก็ตามประวัติแล้วไอ้ชื่อจริงๆมันชื่อลานมะควิด
ลานมะขวิด ครับ
ก็เรียกกันลานมะควิด ป่าเลไลนี่ก็สมัยพระพุทธเจ้า
อืม
ภิกษุทะเลาะกันไง
ครับ
ก็เลย
หนีไปอยู่ในป่า
นี่อยู่ในป่า <laughs> ปางป่าเลไลมีผึ้งก็มีลิงอยู่ข้าง
อ๋อ ครับ
พระพุทธเจ้าก็ห้ามก็ไม่เชื่อฟัง
ครับ
ก็เลยพระพุทธเจ้าก็รำคาญ
ครับ
ภิกษุก็แตกกันเป็นสองฝ่าย
อืม
ทะเลาะกัน
ก็เป็นชื่อตาม
เสียใจแต่ความ
พระประธานในโบสถ์
ในโบสถ์ฟังป่าเลไล
ครับ อ๋อ
มีลิงกระช้างอยู่ข้าง
อ๋อ
สองตัว
ครับ
ถวายน้ำ ถวายหลวงพึ่งพระพุทธเจ้า
ครับ
ตอนเสด็จไปอยู่ในป่า นั่น
นั่น
เราตามประวัติกันมา
ครับ
ภิกษุสงฆ์ทะเลาะกันแตกกัน สองฝ่าย
อ่า
พุทธเจ้าก็ห้ามไม่เชื่อสมัยนั้น รำคาญนี่เข้าป่าเข้าอะไรไปเลย
ครับ
ก็มีลิงกระช้างมา นำร้อนก็หลวงพึ่งมาถวาย
ครับ
พุทธเจ้า ก็เลยมีตำนานแต่เดิมทีเขาเรียกว่าวัดลานมะควิด
ครับ
นี่ก็มาตั้งมันเป็นพระลำล่วงไง
อ่า
วัดป่าเลไลวรวิหาร
อ๋อคือถ้าเป็นพระอารามหลวงต้องมีวรวิหารด้วย
หนึ่งเดียวในสุพรรณวัดต้อง500-600 วัด
หนึ่งเดียวเลย
วัดสี่มหาธาตุนี่ก็ยังไม่เป็นวัดโล่งเลยจริงๆมันน่าจะเป็น
ครับ ฮะ
จังหวัดอื่นเขามี วัดหลวงทางนั้นแหละวัดพระธาตุวัดศรีมหาธาตุอะไร ของเราที่รัตนมหาธาตุด้วยนะวัดเนี้ย
ศรีรัตนะด้วย
ที่รัตนะ
ครับ
นั่นแหละตำนานกุฟงสุพรรณเลยนะ ที่วัดเนี้ย ฟงสุพรรณ
เห็นที่แผงพระมีเช่า
โอ้ฟงสุ
พระขุนแผนเยอะเลย
คุณแฟนคุณแต่นี่เขาก็ที่หน้าวัดเนี่ยเขาก็ทำเลียนแบบนะแต่ไม่ใช่กุเก่าแล้ว
ครับ
ถ้าคุณแผนบ้านกลางนี่เขาราคาเป็นแสนๆล้านๆนี่เขามาทำขึ้นนี่หลังนะจำนายองค์ละ300 200ก็
ครับ เห็นข้างหน้านี้ผมขึ้นมาเจอหลวงพ่อทันใจตั้งอยู่ตรง
นะ นี่อยู่หอกลางนี่ก็ได้มาจากโน้นนะพม่าเลยนะ
พม่าเลย
สมัยอดีตเจ้าวาดหลวงพ่อถิ่นนะเคยได้ชื่อนะเกจิอาจารย์นะ
หลวงพ่อถิ่น ครับผม
เนี่ย เป็นเจ้าวาดที่วัดป่าเลไลเนี่ยหลวงพ่อถิ่น
ครับ
ตอนหลังเขามาได้เป็นพระราชาคณะเป็นเจ้าคุณ
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อถิ่นวรณภาก็มาหลวงพ่อ เนี่ย ที่มาอยู่ที่มรณภาพหลวงพ่อฉลอง
ครับ
ก็เป็นชั้นธรรมพระธรรมมหาวีรานุวัตร ก็ศพยังตั้งอยู่บนศาลานเรศวรก็จะเฝ้าวันที่31นี่แหละพระราชทานเพลิง
ครับผม
ก็ยังไม่ทราบว่าจะเชิญใครเสด็จ มาสมเด็จเทพไม่ได้ก็ต้องเอาองค์อื่น
นะครับ
31นี่นะ
อ่าฮะ
อ้าว
ครับผมกราบขอบพระคุณครับหลวงพ่อครับ
เลยอ้าวเดี๋ยวอ้าวเชิญถ่ายได้ตอนในห้องเดี๋ยวเจริญพร
เดี๋ยวขอชื่อ
นะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ในบ้าน ขุนช้างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดินชมมาหลายจุดแล้วก็เห็นว่ามีเครื่องชามสังคโลกเก่าๆนะครับแล้วก็มีพระประธานที่นี่นะครับเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆคือหลวงพ่อทันใจอย่างที่บอกนะครับว่าเป็น พระประธานที่ได้มาจากพม่าเลยนะครับเป็นของแท้ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราไปดูภาพนะครับโดยละเอียดอีกทีหนึ่งซึ่งผมจะ ถ่ายโดยสรุปไปให้ดูกันนะครับ ตอนนี้ เรา ขอจบเรื่องวัดป่าเรไรแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ไปพบกันอีกทีที่วัด ไผ่โรงวัวไปไหว้หลวงพ่อขอมกันนะครับช่วงนี้ ไปชมบ้านขุนช้างกันต่อ